โอเคฮะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยอยู่กับพี่เอง Sharky อีกแล้วเฮ้ยวันนี้พี่มาเล่นรหัสแฟนอีกแล้วนะครับผมเห็นมันบอกว่าเฮ้ยอยากได้เคียวเฮ้ยผมก็เลยจัดให้เลยวันนี้เราจะมาตามล่าเคียวครับแล้วเจ้าทะเลมันก็เกิดแล้วด้วย อุ้ยชิบหายเอ้ยยังไม่ทำอะไรเลยแม่งเอ้ยเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้ว ก่อนจะไปรับชมคลิปครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วย
เฮ้ย น้องๆ คนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มแนะนำเลย ร้านนี้ครับ r e s i c Shop บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits map King Legacy และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย และยังมีกด game pass rate 8-10 กันเลยทีเดียว มีทั้ง map Blox Fruits และก็ King Legacy และก็ All Star Tower Defense และ map อื่นๆ อีกมากมายครับ แล้วยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันในราคาที่ถูกมากๆ เริ่มต้นที่ 99 บาทครับ ร้านนี้เลย r e s i c Shop ร้าน Snow Shop บริการเติมเกมราคาถูกรับกด game pass rate 8 ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter และยังรับกดเพชร map All Star Tower Defense และยังรับกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย ยังไม่หมดครับยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ถูกกว่าเติมเอง อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับตอนนี้เจ้าทะเลมันก็ใกล้ตายแล้วเรื่องมันเหลืออยู่นิดเดียวแล้วกูจะเป็นคนปีดฉากมันเองนี่ปั่นยิงหลีดพิฆาตเข้าไปฝันเข้าไปด้วยเฮ้ยพุ่งเข้าไปพวกเฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอโอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวตายยากจริงนะเอ้าเฮ้ยจุกหนีเฉย กูต้องเป็นคนปิดฉากเอ้าแม่งเอ้ยไม่มีคนแย่งปิดฉากชิบหายได้มา20 candy ฮะเฮ้ยกล่องทองต้องมาแล้วปะเฮ้ยแม่งเอ้ยไม่มีทางหรอกกล่องแรกของวันมันก็ต้องเกลือเป็นธรรมดาครับผมกล่อง tier หนึ่งไม่ใช่ดิสามมณี กับผลมืดไอ้ชิบหายผลขี้กากทิ้งไปเลย โอเคครับย้ายมาอีกเซิร์ฟหนึ่งแต่เซิร์ฟนี้บิ๊กมัมมันเกิดเฮ้ยดีเลยไปตีบิ๊กมัมมือดีกว่าเผื่อแบบดาบมันจะ drop ให้ผมอย่างเงี้ยเฮ้ย มาแล้วไหนวะบิ๊กคือมัมมันอยู่ไหนวะเฮ้ยเจอตัวเร็วครับหมาขอฟันแบบคมๆสักทีเลยนี่ตบเขาด้วยลากของผมพัวแม่งเอ้ยไม่โดนตบเข้าไป รุมกระทืบบิ๊กคือมัมอยู่ตั้งนานเนี่ยตอนนี้มันก็จะตายแล้วนะเลือดมันเหลืออยู่จิ๊ดเดียว ฟันเข้าไปนี่ ตบเข้าไปด้วยมาดิครับฟันเข้าไปเรียบร้อยแตกได้มา5มันนี่แม่งเอ้ยไม่มีอะไร drop เลยไอ้ชิบหายเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะกูตีตั้งนานอะไรไม่ drop พี่กูเลย คือผมมีอะไรจะบอกเว้ยจริงๆผมตีเจ้าทะเลไปเยอะมากจนผมมีเพชร40กว่าแล้วผมก็ได้ผลฟีนิกซ์มาด้วยจากกล่อง tier 2นี่แต่แม่งเอ้ยไฟล์วิดีโอแม่งหายไอชิบหายกูเซ็งเลยแล้วกูก็ต้องมาอัดใหม่กูสาอัดไปตั้งนาน 4-5 ชั่วโมงแล้วกูก็ต้องมาอัดใหม่ด้วยนะเฮ้ยโคตรท้อฝากทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ โอ้ยหัวติดไอ้ชิบหายหัวกูติดเอ้ยออกไงดิออกแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยหัวติดอยู่ในเรือแล้วเรือเหี้ยอะไรมาอยู่บนบกวะเนี่ยเฮ้ยโอเคครับตอนนี้เจ้าทะเลมันก็เกิดแล้วนะเพื่อนๆก็ไปกันหมดแล้วเหลือกูคนเดียวมัวแต่เล่นหัวบักกับเรืออยู่นี่ไอ้ชิบหาย เอาล่ะตอนนี้ก็มาถึงแล้วโอ้ยเจ้าทะเลแม่งจะตายแล้วดีกว่าเฮ้ยทำไมคนในเซิร์ฟนี้ตีโคตรไวเลยวะมาเดี๋ยวพี่เป็นคนปิดฉากเองไอ้น้องฝันยังเหลือเข้าไปฟันเข้าไปรัวๆเฮ้ยโอ้โหตายยากจริงๆเหลือนิดเดียวแม่งก็ถึกเหลือเกินตบเข้าไปนี่เรียบร้อยเอาให้จุกเอาตายไปแล้วได้มา15 candy ฮะเฮ้ยได้มาอย่างน้อยเลยนี่แต่ขอเป็นกล่องทองได้ไหมรอบนี้ล่ะเปิดออกเร็วๆไหนโอ้ยแม่งเอ้ยเฮ้ยแม่งกูเห็น tier หนึ่งจนชินเลยไอ้ชิบหายเฮ้ยผลแดงมาเฮ้ยผลเขียวไอ้ชิบหายอุ้ยผลหัวใจซะด้วย เอ๊ะนี่มันคืออะไร กูมองแน่นๆกูก็ไม่เข้าใจทำไมหลอดเลือดเจ้าทะเลมันยังอยู่วะ โอเคครับเข้ามาอีกเซิร์ฟหนึ่งอะเจ้าทะเลมันก็เกิดพอดีเลยอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้นนะโอเคครับไปตีเจ้าทะเลกันดีกว่า มาแล้วโอ้โหมาถึงคนแรกเฉยเลยยังไม่มีใครมากูนี่มายังไหวโอ้ยเอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่มไอ้ผายกูมาแป๊บเดียวก็เปิดกูเลยนะหิวขึ้นมาฮะโอ้โหไอ้เหี้ยกูใส่หิวมาแม่งเอ้ยเลือดกูเหลือครึ่งหลอดเท่าเดิม กูหิวมาแล้วไอ้โคกระดูกลอยน้ำมึงต้องเจอกูสักทีแล้วปะมึงตบเข้าไปฮะปั่นยิ่งรีบพิฆาตเข้าไปมึงกูฝันให้ด้วย งัดหัวคมๆไปทิ้ง หลังจากนั้นผมก็มาอู้งานฮะตาม step ของช่องกู <laughs> เวลาผมอู้งานทีไรนี่บอกเลยได้แต่ของดีๆเรียบร้อยอะตายไปแล้วได้มา26 candy โอเคลงไปดูกล่องกันดีกว่า tier 3ต้องมาแล้วปะเออเฮ้ยโอ้ย tier อะไรอ่ะโอ้ tier 2เห็นไกลๆกูได้ว่า tier 1ไอ้ชิบหายเฮ้ยถือว่าได้อยู่เอาผลแดงมาสักรอบสิเฮ้ยเปิดออกมาเรียบร้อยโอ้แม่งผลม่วงโอ้นี่ผลน้ำแข็งมาเฮ้ยมีคนได้ฟีนิกซ์ด้วยเฮ้ย ดวงดีเกินเอ้แต่งตัวมาครอบด้วยเฮ้ยแม่งดวงโคตรดีโอ้โหมีวัยรุ่นฟูดพีทเดินตามเต็มเลยไอ้ชิบหายเฮ้ยโอเคครับเข้ามาเซิร์ฟใหม่เพื่อนๆก็อยู่เกาะบิ๊กมัมกันคาดว่ากำลังกระทืบบิ๊กมัมกันอยู่โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนใช่จริงด้วยฮะเพื่อนๆกำลังลุมกระทืบบิ๊กมัมกันอยู่เลย set spawn ก่อนโอเคเรียบร้อยแล้วไปกระทืบบิ๊กมัมกันเลยมาแล้วมันอยู่ไหนวะเอาเฮ้ยมันไม่อยู่ในปราสาทเลยอยู่นอกปราสาทออกมาทำไมเราวัยรุ่นนี่โดนเข้าไป18ทีเฮ้ยเฮ้ยใครไม่ได้แอร์อยู่ใน ally ดิแม่งอยู่ๆผมก็อยู่ในการต่อสู้เดี๋ยวกูหาคนที่ไม่ได้อยู่ใน ally ก่อนงั้นจะฆ่ามันทิ้งครับไหนตัวไหนวะเอ้าเจอแล้ว วัยรุ่นผลแสงนี่ปั่นยี่รีไปคานเข้าไปดาบสามดาบฟันเข้าไปเรียบร้อยแตกข้อหาไม่แอร์ไลน์ก็ตายไปซะรุมกระทืบบิ๊กมัมอยู่โคตรนานฮะตอนนี้เลือดไม่ก็เหลือครึ่งหลอดแล้วใกล้ตายแล้วบอกเลยว่าตัวนี้แบบตีโคตรนานตีนานจนเจ้าทะเลเกิดไอชิบหายใกล้ตายแล้วฮะอีกนิดเดียวมันก็จะตายแล้วฝันก็ไปเรียบร้อยแตกเอาเฮ้ยยังไม่ตายกะเฮ้ยกูโดนอะไรตายวะทีเดียวเหรอ เฮ้ยโดนสายฟ้าทีเดียวตายเลยโอ้โหแรงเกินเลือดกูเต็มหลอดนั่นน่ะอะไรวะบิ๊กมัมแม่งโคตรแรงโอเคกูจะปิดฉากได้วะเนี่ยโอ้ยไหนจะทันหรือเปล่ามันอยู่ไหนวะโอ้โหแม่งเหลือนิดเดียวเพื่อนตีตั้งนานไม่ตายนี่ฝันก็ไปเรียบร้อยแตกไปแล้วได้มา5มานีครับผมแล้วก็อะไรไม่ drop ให้กูอีกแล้วแม่งเอ้ยโอเคไปตีเจ้าทะเลกันดีกว่ามาถึงแล้วฮะแม่งเอ้ยเกาะก็อยู่ไกลละเหลือเกินตกเข้าไปทีนึงฝันเข้าไปพุ่งใส่นี่โดนไปหนึ่งทีโอ้โหแม่งเอ้ยพ่นน้ำใส่กูงัดของคมมาทีฟันเข้าไปฮะนี่ฮิวก่อนไม่ใช่ปะเฮ้ยเปิดฮาคิหลบแทนมาเฮ้ยเจ้าทะเลปล่อยน้ำใส่ใครวะนะเฮ้ยมีคนอยู่บนเรือซะด้วยเดี๋ยวเราช่วยนี่ช่วยฆ่านายไงเจ้าทะเลจะไม่ได้ฆ่านายเป็นไงเราดูเป็นคนดีไปน่ะเฮ้ย ตีเจ้าทะเลเป็นสักพักครับเพิ่งเห็นว่ามีคนใช้ผลโอเปะซะด้วยแม่งอย่างเอาหุยสองคนเลยเหรอบ้าเกินไปหรือเปล่านายเป็นคนใช้ผลโอเปะโอเปะ ฆ่าทิ้งแม่งเลยละกันเลือดมันเหลือน้อยแล้ว <laughs> ฝันก็ไปเรียบร้อยแตกเฮ้ยได้มา 3,600 ค่าหัวเยอะซะด้วย300,000 กว่าเลยเฮ้ยกูฆ่า300,000ได้ชิวๆอะไรเฮ้ยมันพิมพ์มาว่ะไอ้สงสัยมันหัวร้อนว่ะอ้าว แม่งเอ้ยมันบอกว่าไอ้โง่ฟีนิกซ์อะไรสักอย่างนี่แหละแม่งเอ้ยอยู่ๆกูก็โดนน่ะแค่เสียไป 3,600 เองกูเสียไป 7,000 กว่ากูยังไม่บ่นเลย เฮ้ยเพิ่งเห็นว่ามาเป็นแคนซะด้วยอย่างเอาอ่ะเฮ้ย300,000 กับ 150,000โอ้ยกูโดนลุมฆ่าตายแน่เลยชิบหายเฮ้ยมันมาเร็วโอ้ยกูโดนเคียวมันหลบสิครับหนีสิครับรออะไรไปละจ้ะเฮ้ยโอ้โหเพื่อนมันมาแล้วครับแม่งเอ้ยผลยางซะด้วยกูโดนไล่ประชิดเลยท่นี่กูคงไม่รอดแล้วล่ะแม่งมากัน2ตัวโอ้โหใจเย็นไว้เล่น มันมาแล้วไอ้ยิบหายกูตายแน่นอนอุ๊ยกูโดนแล้วเรียบร้อยมันคงไม่รอดแล้วล่ะลาก่อนตายจนได้ <laughs> กูหนีมาตั้งนานแม่งเอ้ยโดนลุมตาย easy ว่ะเฮ้ยพิมพ์ easy ซะด้วยมันบอกโอ้ฆ่าเจ้าทะเลเลยโอ้มันคงไม่อยากให้ผมได้กล่องสินะเรียบร้อยฮะมันบอกว่าเจ้าทะเลตายแล้ว RIP Phoenix tier 3ซะด้วยเฮ้ย tier 3จริงเหรอวัยรุ่นมาถึงแล้วครับโอ้ยกูมาทันเฉยเลยเฮ้ย tier 1 tier 3บ้านพ่อมึงสิชิบหายเฮ้ยตอแหลเฮ้ยได้มา2มานี่อย่างน้อยเลยเฮ้ยได้ผลสั่นสะเทือนมาด้วยเฮ้ยเก็บไว้ในกระเป๋าซะเลยจัดเก็บเอ้ากระเป๋าเต็มเอ้ยถ้ากูเอารหัสอีกรหัสหนึ่งมานะ สองคนแคนพวกมึงไม่ได้ครึ่งกูหรอกไอ้ชิบหายโคตรกระจอกเลยลุมกูโอเคครับย้ายมาอีกเซิร์ฟหนึ่งฮะเซิร์ฟนี้เจ้าทะเลมันก็เกิดแล้วไปตีเจ้าทะเลกันดีกว่า let's go มาแล้วครับไหนว่าเจ้าทะเลเอ้ยกูมาถึงเป็นคนแรกนี่มานี่เกิดแล้วเอ้ยวันนี้เรายังไม่ได้กล่องทองเลยนี่มาเกลือเกินแล้วนี่ตัวสุดท้ายต้องมาแล้วป้านี่ตบเข้าไปที่หลังก่อนเลยเฮ้ยปล่อยลูกโป่งน้ำไปใส่ใครไว้ล้นนี่ปาได้รีบพิฆาตแล้วก็ฟันก็ไปรัวให้เพื่อนมาช่วยว่ะตบไปที่หัวลากคมๆเอาแม่งจุกไปแล้ว ฮิวขึ้นมาเลือดเต็มแล้วเฮ้ยกลับไปล้างแค้นนี่ตบเข้าไปโอ้โหไอ้ชิบหายกูเพิ่งฮิวมาตะกี้เลือดกูเหลือครึ่งหลอดอีกแล้วแม่งเอ้ยกูต้องกลับมาฮิวใหม่อีกซะแล้วโอ้โหกูเพิ่งฮิวไปตะกี้เองนี่ฮิวขึ้นมาฮิว หลังจากนั้นก็ช่วยกันลุมกระทืบไปโครงกระดูกลอยน้ำยั้งนานเลยฮะตอนนี้มันก็ใกล้ตายแล้วนะเลือดมันเหลืออยู่นิดเดียวแล้ว เฮ้ยทำไมทะเลเป็นสีนี้วะเฮ้ยทะเลเปลี่ยนสีอีกแล้ว ทะเลสีฟ้าเฮ้ยสียังสดใส ตบก้านคองัดหัวคมๆมาทีนึงปั่นยังหลีบไปแค่นี้ฟันก็ไปเรียบร้อยตายไปซะโอ้โหเหลือนิดเดียวก็ไม่ตายเนาะเอาจุกอีกแล้วจุกเก่งซะเหลือเกินนี่ตบเข้าไปงัดหัวคมๆเรียบร้อยโอ้ยยังไม่แตกอีกเหรอเรียบร้อยไปซะเรียบร้อยเฮ้ยตายไปสักทีแม่งเอ้ยกว่าจะตายเฮ้ยทำไมประตูมันเรืองแสงอย่างนี้วะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหแม่งประตูแบบใหม่เปิดออกฮะโอ้โหแม่งเอ้ย tier หนึ่งมาแต่ไกลโอ้โหเกลือเกินวันนี้กูยังไม่ได้กล่อง tier 3เลยยังได้กล่อง tier 2รอบเดียวไอชิบหายได้ผลได้มาด้วยได้ผลขี้กากมาก็ให้เจ้าทะเลแดกซะเลยเฮ้อโอเคครับโอ้โหวันนี้เราตีเจ้าทะเลไปยั่งเยอะเลยแล้วผมก็ได้อันนี้มาด้วยเป็นผลฟีนิกซ์เฮ้ยอย่างเอาแม่งเอ้ยได้ผลฟีนิกซ์มาอันหนึ่งแล้วก็สั่นสะเทือนด้วยตะกี้นี่ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่ดูจนจบแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ bye bye เฮ้ย กดติดตามให้ผมด้วยนะโอเคตอนนี้จะ 50,000 sub แล้วเฮ้ยขออยาก 50,000 sub ก่อนปีใหม่